ธีการ
กติกาการแจกโจทย์สำหรับค่ำคืนนี้ก่อน แต่ละวีเห็นไหมครับจะมีป้ายประจำตัวของตัวเองอยู่ข้างบนนี้ เดี๋ยวครูจะให้ใครออกมาเลือกตามวีของตัวเอง เปิดไปป้ายแต่ละป้ายปุ๊บด้านหลังป้ายจะมีชื่อเพลงอยู่ 3 เพลง สมมุติว่าครูบอก V1 V1 ก็จะมาเปิดปั๊บจะมีเพลงทั้งหมด 3 เพลง คราวนี้เป็นหน้าที่ของเพื่อนๆที่จะเดาใจหรือทายใจว่า 3 เพลงนั้นน่ะเจ้าตัวเขาอยากจะเลือกร้องเพลงอะไรมากที่สุด แล้วก็เขียนลงไป
และ
เขียนคำตอบลงไป
ถูก
เขียนคำตอบลงไปเสร็จปั๊บเรียบร้อยครบทุกคนปุ๊บ
แล้วก็เฉลย
เจ้าตัว จะเป็นคนบอกว่าเขา อยากจะเลือกเพลงอะไร แล้วถ้าใครทายถูกเราก็จะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมด 9 คน ใครได้คะแนนสูงสุดเราก็มีของรางวัลมอบให้
มากที่สุด
นั่นคือ ขนมนั่นเอง
นี่
<laughs> โอ้ยทำไมรู้จัก
อลังการมากๆ เป็นของล้ำค่าในบ้าน AF เหลือเกิน